ก็มีลูกค้าเคสหัวใจเต้นผิดจังหวะอะค่ะเขาบอกว่าหัวใจเขาจะเต้นบะปกติเต้นแจ๊สแต่เขาเต้นผิดก็คือแบบมันจะเต้นแบบเร็วแล้วก็แบบคือแบบมันผิดจังหวะจากปกติใช่ค่ะเขามีการเหนื่อยด้วยเขาก็ทานตัวอื่นอยู่อะค่ะแต่เขาก็บอกว่าคือคือมันตอบโจทย์ตัวอื่นแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ที่ว่าทําให้หัวใจเขาเต้นเป็นปกติขึ้นนะคะเขาก็เลยสั่งหาไปทานหนึ่งกล่อง เขาทานวันละสองซองนะคะช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นเพราะว่าเขาอยากแบบอยากให้เห็นผลเร็วขึ้นนะคะเขาขอทานเองหรือว่าใช่ใช่ค่ะจริงๆแล้วแนะนําให้ขอทานวันละหนึ่งซองแต่ลูกค้าอยากทานสองเขาก็เลยอยากทานวันละสองซองเขาก็ทานไปสองซองเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองค่ะก็ผ่านไปประมาณสองอาทิตย์เมื่อเช้านี้โทรมาสั่งเพิ่มสามกล่องโอ้ก็เขาบอกว่าตอนนี้เขาตื่นเต้นมากเลยคือหัวใจอะหัวใจของเขาเนี่ยเต้นเป็นปกติมากขึ้น แล้วตอนคืนเขาก็นอนหลับได้ดีขึ้นนะคะอ๋อเพราะคนหัวเต้นเป็นจิตวิสุทธิ์จะนอนผวาผวาใช่แล้วเขาบอกอาการเหนื่อยของเขาก็ดีขึ้นค่ะก็เลยประชานสั่งเพิ่มอีกสามกล่องบอกว่าให้รีบส่งนะคะของพิจะตรหมดแล้วนี้เจ็บติ่งติ่ยาสกมันก็ตอนนี้คือเ้าทานดีแล้วตอนนี้เขากําลังไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังอยู่อ๋อที่เป็นหลักการอย่างนี้เหรอใช่ค่ะเพื่อนๆของเขาด้วยเขาจะแนะนําให้เพื่อนเขาทานต่อค่ะ ก็อขอบคุณนาคะที่ทำให้พี่เขาสุขภาพดีขึ้น,นสุขภาพดีไปกับคุณรินเพียงกดไลค์กด s u b s c r i b e กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆแบบฟรีได้เลยค่ะ